วันนี้พามาดูถนนคนเดินนะครับ อีกแห่งหนึ่งในนครหลวงเวียงจันท์นะครับ สปป.ลาว ที่นี่เป็นถนนคนเดินแห่งใหม่ล่าสุดนะครับผม มาดูนะฮะ ร้านนี้ทำไมคนเยอะอย่างนี้ มาดู นี่ครับ ข้าวห่อไข่นะครับ ดูครับ ดูครับ เฮ้ย ทำไมคนเยอะจัง ไหนขอดูหน่อย ยังไงนะ นี่วิธีการทำข้าวห่อไข่ แต่ไม่ธรรมดาคือนี่ครับ คนทำนี่เอง ถึงว่าทำไมคิวยาว มาดูบรรยากาศทั่วๆ ไปนะครับ ในตลาด อันนี้เป็นโซนวันวานนะครับ เป็นที่นั่งชิลสำหรับวัยรุ่นของนครหลวงเวียงจันทน์นะ มาแฮงเอาท์กันนะครับผม บรรยากาศร้านเป็นอย่างนี้ครับ อยู่ท่ามกลางหมู่คนจำนวนมาก แนะนำบูมวิตซี เสริมภูมิต้านทานให้ร่างกายนะครับ
เจ้าเขียดสายกระโปรงไปมา ในจังหวะสามช่า ดูแล้วน่าสุขใจ